สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ UsaBikeee ช่องที่จะพาคุณไปรู้จักกับสุดยอดเทคโนโลยีทางทหาร เครื่องบินรบและอาวุธลับจากทั่วทุกมุมโลก ถ้าคุณคือคนที่ชอบเรื่องราวเกี่ยวกับกองทัพและอาวุธยุทโธปกรณ์ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆของเรา วันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับเครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์ของจีนที่มีชื่อเสียงไปทั่วโลก นั่นก็คือ Xian H-6 เครื่องบินทิ้งระเบิดที่มีต้นแบบมาจากโซเวียต และถูกพัฒนาโดยประเทศจีนจนกลายเป็นหนึ่งในกำลังรบที่สำคัญที่สุดในกองทัพปลดแอกประชาชน Xian H-6 หรือที่หลายคนเรียกกันว่า H-6 มีพื้นฐานมาจากเครื่องบินทิ้งระเบิดทูโพเลฟ Tu-16 ของสหภาพโซเวียต ซึ่งจีนได้รับสิทธิการผลิตเมื่อช่วงทศวรรษ 1950 หลังจากนั้นจีนก็พัฒนาต่อยอดอย่างต่อเนื่อง จนปัจจุบัน H-6 ได้รับการอัปเกรดหลายรุ่นทั้งในด้านระบบอาวุธเทคโนโลยีการบินและสมรรถนะโดยรวม ในแง่การออกแบบ H-6 เป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดขนาดกลาง มีความยาวประมาณ 34 เมตร ปีกกว้าง 33 เมตร และสามารถบรรทุกน้ำหนักได้มากกว่า 45 ตัน มันถูกออกแบบมาเพื่อปฏิบัติภารกิจทิ้งระเบิดในระยะกลางถึงไกล จุดเด่นของ H-6 คือสามารถติดตั้งทั้งอาวุธนำวิถี ระเบิดธรรมดา และแม้กระทั่งขีปนาวุธนิวเคลียร์ H-6 รุ่นใหม่ล่าสุดอย่าง H-6K และ H-6N ได้ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อตอบโจทย์การรบสมัยใหม่ H-6K ใช้เครื่องยนต์ที่มีประสิทธิภาพสูงกว่ารุ่นก่อนทำให้มีระยะปฏิบัติการใกล้กว่า 6,000 กิโลเมตร สามารถติดตั้งขีปนาวุธโจมตีภาคพื้นดิน CJ-10A ได้หลายลูกซึ่งเป็นขีปนาวุธที่มีพิสัยทำการมากกว่า 1,500 กิโลเมตร ส่วน H-6N ถือเป็นรุ่นที่น่าสนใจมากเพราะสามารถบรรทุกขีปนาวุธที่ใหญ่ขึ้น รวมถึงมีความสามารถในการติดตั้งขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิก หรือแม้แต่ขีปนาวุธที่สามารถยิงจากอากาศสู่อวกาศได้ การพัฒนาเหล่านี้ทำให้ H-6 ไม่ได้เป็นเพียงแค่เครื่องบินเก่าที่ลอกแบบมาจากโซเวียต แต่ได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของพลังทางอากาศจีนในยุคใหม่ สำหรับภารกิจของ H-6 ส่วนใหญ่จะถูกใช้ในการลาดตระเวนเชิงยุทธศาสตร์ การโจมตีทางอากาศ และการป้องปรามเชิงนิวเคลียร์จีนยังใช้ H-6 เพื่อขยายอำนาจการทหารในทะเลจีนใต้และแปซิฟิกตะวันตก โดยมีการรายงานว่า H-6 ได้บินเข้าใกล้แนวป้องกันของประเทศต่างๆ ในภูมิภาคเพื่อแสดงศักยภาพและอำนาจทางการทหาร ในด้านราคาเครื่องบิน Xian H-6 1 ลำมีมูลค่าประมาณ 40-70 ล้านดอลลาร์สหรัฐขึ้นอยู่กับรุ่นและการติดตั้งอุปกรณ์เสริม รุ่น H-6K และ H-6N ที่ทันสมัยที่สุดแน่นอนว่าราคาสูงกว่ารุ่นพื้นฐาน แต่เมื่อเปรียบเทียบกับเครื่องบินทิ้งระเบิดของชาติมหาอำนาจอื่น เช่น B-52 Stratofortress ของสหรัฐอเมริกา หรือ Tupolev Tu-160 ของรัสเซีย จะถือว่า H-6 มีราคาถูกกว่ามากแต่ยังคงมีประสิทธิภาพเพียงพอสำหรับความต้องการของกองทัพจีน สิ่งที่น่าสนใจคือแม้ว่า Xian H-6 จะถูกมองว่าเป็นเครื่องบินที่ใช้ดีไซน์เก่าจากทศวรรษ 1950 แต่ด้วยการพัฒนาและอัปเกรดตลอดหลายสิบปีทำให้มันยังคงถูกใช้งานอย่างแพร่หลาย ปัจจุบันกองทัพจีนมี H-6 ประจำการมากกว่า 120 ลำ ซึ่งถือว่าเป็นจำนวนมหาศาลเมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆ ความน่ากลัวของ H-6 ไม่ใช่แค่การเป็นเครื่องบินทิ้งระเบิด แต่คือการที่มันสามารถเป็นแพลตฟอร์มติดตั้งขีปนาวุธพิสัยไกล โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมันติดตั้งขีปนาวุธนิวเคลียร์หรือขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียง ซึ่งสามารถสร้างแรงกดดันต่อคู่แข่งในภูมิภาคได้เป็นอย่างมาก นักวิเคราะห์หลายคนมองว่า H-6 ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อเจาะแนวป้องกันทางอากาศที่ทันสมัยของศัตรูโดยตรง แต่ถูกใช้เป็นตัวคูณพลัง ร่วมกับขีปนาวุธพิสัยไกลที่สามารถยิงจากระยะปลอดภัยและยังคงสร้างความเสียหายร้ายแรงได้ เมื่อมองในมิติยุทธศาสตร์ H-6 จึงกลายเป็นส่วนหนึ่งของกลยุทธ์ป้องปรามนิวเคลียร์และการขยายอำนาจของจีนในเอเชียแปซิฟิก ความสามารถในการบินได้นานบรรทุกอาวุธได้มาก และยิงขีปนาวุธจากระยะไกลทำให้ H-6 ยังคงเป็นหนึ่งในหัวใจสำคัญของกองทัพอากาศจีน ดังนั้น Xian H-6 ไม่ใช่เพียงแค่เครื่องบินรุ่นเก่าที่จีนผลิตเอง แต่เป็นการแสดงให้เห็นถึงวิวัฒนาการทางทหาร และความมุ่งมั่นของจีนที่จะพัฒนากองทัพให้สามารถทัดเทียมกับมหาอำนาจระดับโลก และนี่ก็คือเรื่องราวของ Xian H-6 เครื่องบินทิ้งระเบิดที่ยังคงเป็นเสาหลักของกองทัพจีน แม้จะมีต้นแบบมาจากยุคสงครามเย็น แต่ด้วยการพัฒนาและการอัปเกรดทำให้มันยังคงมีบทบาทสำคัญในโลกการทหารปัจจุบัน ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม UsaBikeee เพื่อเป็นกำลังใจและเพื่อไม่พลาดเรื่องราวใหม่ๆ เกี่ยวกับอาวุธและเทคโนโลยีทางการทหารจากทั่วโลก